โปรตีน สารอาหารที่สำคัญที่สุดในร่างกายของคนเราเลยนะคะ เพราะโปรตีนเป็นสารอาหารที่ขาดไม่ได้ในการดำรงชีวิตเลยค่ะ เป็น1ใน3สารอาหารหลักนะคะ ที่มีความสำคัญ แล้วหน้าที่ของโปรตีนมีอะไรบ้าง มาดูกัน หน้าที่หลักก็คือเป็นสารที่เสริมสร้างโครงสร้างร่างกาย โดยเริ่มตั้งแต่กล้ามเนื้อ เส้นเลือด แล้วก็อวัยวะภายในร่างกายต่างๆ ผิวหนัง เส้นผม ไปจนถึงเล็บเลยค่ะ ร่างกายของเราส่วนใหญ่มาจากโปรตีนนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ย ร่างกายของเราจะมีโปรตีนอยู่ถึงประมาณ 30-40% เลยของน้ำหนักตัวนะคะ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อค่ะ สร้างจากโปรตีนถึง 80% โดยที่ไม่รวมส่วนประกอบที่เป็นน้ำนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นแหล่งพลังงานหลักในการเคลื่อนไหวร่างกายอีกด้วย ถ้าชอบก็กดหัวใจ ถ้าใช่กดแชร์ มาศึกษาระบบร่างกายไปกับป้าณัฐนะคะ